การพัตต์ เพื่อลดสกอร์ โปรทั้งสองมีเทคนิคอย่างไรบ้าง แล้วเจอกันนะครับ
Q&A วันนี้ผมอยู่กับ Pro Wynt ที่บางไทร
ครับ
ซึ่งเขาถามมาว่าพัตต์ยังไงคะแนนก็ถึงจะดีขึ้นถูกไหมลดสกอร์
คือเทคนิคการพัตต์เพื่อช่วยลดสกอร์
ผมมองงี้ครับ คือเมื่อพูดถึงลดสกอร์ก็คือผลงานจริงแต้มลด
อืม
ไม่ได้พูดถึงดูดีเท่ถูกต้องผิดไม่สนใจลูกลงหลุม
อืม
save score ได้
พัตต์น้อยๆครับ
อันนั้นคือประเด็นสำคัญ มันมีหลายประเด็นด้วยกันจริงๆแล้วมีมากมายแต่ว่าอันนึงที่ยังไม่ค่อยเห็นคนทำอย่างสม่ำเสมอผมเห็นคนขีดลูก กอล์ฟนะ
ตั้งลายตั้งลาย
ตั้งลายแต่แค่ตั้งลายเนี่ยบางคนตั้งเพื่อเล็งอย่างเดียว
โอเค
จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ได้มากกว่านั้น
อือฮึ
และตอนที่ฝึกเนี่ยไม่จำเป็นต้องพัตต์เข้าหาหลุมก็ได้นะครับคำว่าตั้งลายในที่เราขีดเส้นทึบอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราพัตต์ถ้าหน้าไม้เราโดนลูก90องศาพอดี
โอเค
ลูกจะกลิ้งกลมพอดี
ก็คือเส้นคุณจะเห็นเส้นมันเป็นเส้นตรงม้วนไปเรื่อยๆเรื่อย
คือจินตนาการว่าอย่างนี้ แทนที่จะคิดว่ามันเป็นลูกกอล์ฟนะ คิดซิว่าตรงนี้ เป็นสันเหรียญ
ๆโอเค
คือถ้าเอาเหรียญใหญ่ๆเหรียญคาสิโนก็ได้ชิปอะ
อือฮึ โอเค
สันเหรียญเนี่ยตั้งเป็นหนึ่งเหรียญเนี่ยนะแล้วกลิ้งเหรียญนึกออกไหมเอาเหรียญมาหนึ่งเหรียญแล้วกลิ้งเนี่ย
อือฮึ เราวิ่งเป็นเส้นตรง
มันจะกลิ้งบนสันถูกไหม
โอเค
ก็ตัดซีกขวาออกตัดซีกซ้ายออกมันก็คือสันเหรียญก็คือมันจะต้องกลับมา
อ่า
รอยเดิม
มันหมายความว่าเทคนิคไม่รู้ละมันจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ถูกต้องแน่นอน
จะ ถูกต้องแน่นอนเพราะว่าคุณจะจับสั้นจับยาวจับ cross hand จับ pencil grip ไม่สนใจตราบใดที่ลูกคุณออกมากลิ้งเหมือนอยู่บนสันเหรียญ
ก็คือผลลัพธ์ดี
ภาษาอังกฤษเขาเรียก n over n
โอเค
นะครับก็คือฝั่งนี้ทับฝั่งนี้
ครับ
n over n เพราะฉะนั้นเวลาซ้อมนะครับ ตั้งลูกลงหรือจะ mark เลยก็ได้แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะแนะนำว่าไม่ควรพัตต์ไปหาหลุม
อือฮึ
เพราะเมื่อพัตต์หาหลุมเนี่ยมันจะคาดหวังผลความสำเร็จที่ลงกับไม่ลง
โอเค
อันนี้เราต้องการวัดความสำเร็จว่าตรงหรือไม่ตรง
อ่า ดูเขาเรียกดูคุณภาพสโตรก
ดังนั้น คุณภาพของ stroke ถูกต้องทีนี้พอเราจรดก็จดท่าปกติของเรา
ครับ
นะครับ ปุ๊บเราหวังว่า stroke เราเนี่ยกลไกมันดีพอ
เฮ้ยพอไหวนะเนี่ย
ที่พัตต์แล้วเส้นค่อนข้างกลม
เออ
อันนี้อาจจะ B บวก
มัน โดนมันมีลายดันด้วยไหม
นิดนึงนิดนึงแต่ก็มันไม่ถือ A+ ถ้า A+ มันกลมดิกเลย
โอเค ไม่ใช้ได้เนี่ย
เฮ้ยไม่เร็วปล่อย stroke โอเค
อืม
ทีนี้ มันคือข้อดีคืออะไรข้อดีคือถ้าลูกกลิ้งกลม
อืม
หมายความว่าเราพัตต์ลงไม่ลงเนี่ย
อืม
มันคือเกี่ยวกับเรื่องลายกับเรื่องน้ำหนักอย่างเดียวละ ไม่เกี่ยวกับกลไกการ
โอเค
stroke เพราะ
โอเคคือคุณภาพ stroke ของคุณฟ้องด้วยไอ้เจ้าเส้นตัวเนี้ยบอกว่า
ดีแน่นอน
stroke คุณมีคุณภาพดีเพียงพอแล้ว
ถูกต้องเพราะถ้าปล่อย stroke ไม่ดีเส้นจะหายเส้นมันจะแกว่งหายไปไหนก็ไม่รู้
เออ โอเค
ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเปลี่ยน stroke
อืม
เพราะ stroke ดีอยู่แล้ว ให้น้ำหนักให้ดีกว่านี้อ่านลายให้แม่นกว่านี้จบ
อืมอ้าวถ้ามีเส้นอยู่แล้วพัดแล้วเส้นหายนี่เล่นมายากลนะ
สกอร์หายด้วยดิ <laughs> เรื่องของเรื่อง
อ๋อ โอเค โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นลองไปซ้อมดูให้ n over n พัตต์แล้วเหมือนอยู่บนสันเหรียญจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่สรุปแล้วเนี่ยพัตต์ออกไปเนี่ยมันจะกลิ้งเป็นเส้นตรง
อืม
นะ
โอเค
แล้วทีเนี้ยให้ลายถูกมันก็ลงให้ลายผิดมันก็ไม่ลง
อืม โอเค
เข้าใจง่าย
โอเคไหนขออีกที
แล้วเวลาพัตต์สเปะฝ่าไปไหนก็ได้ก็เขี่ยให้ลูกมันสันขึ้นมาเนี่ย คือบังเอิญนี่เราพัตต์ไปทางกล้อง
อืม
ใช่ไหมก็โอเคก็ตั้งให้มันไปทางนั้นแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง พัตต์เข้าหาหลุม
อืม
รูทีนทำได้ครบนะธรรมดาแล้วขออภัย เนี่ยหาย
เฮ้ย
ไม่ได้เรื่องเลยอันนี้
อันนี้ stroke ไม่ดี
stroke แรกใช้ได้ stroke นี้หาย
สู้ stroke แรกไม่ได้
ถูกต้อง
โอเคครับ โอเคเทคนิคคุณใช้ได้
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมไปอีกแนวหนึ่งเลยแล้วกัน ผมไปแนวเรียกอะไรจับต้อง ยากหน่อยแต่ว่ามันมี concept ของมันอยู่ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคำว่าพัตต์แล้วลดสกอร์เนี่ยเหตุผลเพราะว่าพัตต์แล้วมันเพิ่มสกอร์ถูกไหมมันเลยคิดที่จะต้องลด
ถูก
หมายความว่า พัตต์หนึ่งไม่ลงสองพัตต์บางทีบางคนใช้เท่าไหร่ใช้จำนวน stroke ถึง3ถึง4 stroke โดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากแล้วผมถามตรงๆนะ ตัวที่ทำให้พลาดอ่ะ จริงๆแล้วคือพัตต์ไหนรู้ไหม
พัตต์แรก
ถูกนะครับก็คือพัตต์แรกของคุณเนี่ยไม่ดีพอที่จะทำให้คุณไปเก็บพัตต์ที่2ได้โดยง่าย
คือพัตต์แรกไม่ลงมันถึงมีพัตต์ที่
ถูก
2และพัตต์แรกห่วยมากพัตต์ที่2มันก็เลยยังยากมันก็เลยมีพัตต์ที่ 3ถ้า1ดีมันอาจจะไม่มี2หรือ2มันอาจจะง่ายมาก
ถูก ถูก หรือ2อาจจะง่ายมากจนตัดคำว่า3ทิ้งไปสกอร์คุณแค่นี้ผมว่าถ้าคุณยังมี3พัตต์อยู่สัก 3 4 หลุม 5 หลุมแล้วคุณตัดมันออกไปได้มันก็3 4 5 stroke เหมือนกันนะที่จะ improve
ไม่ต้องฝึกพัตต์2ไม่ต้องฝึกพัตต์3มากมายฝึกพัตต์แรกให้ได้
ใช่ ถูก
แล้วมันจบที่2พอเต็มที่
ครับ คราวนี้ปัญหาเนี่ยเวลาคนส่วนใหญ่พลาดที่พัตต์แรกเนี่ยคืออะไร นะครับ คำถามนะคำถามสังเกตถามตัวเองก็ได้เวลาคุณขึ้นไปจะพัตต์เนี่ยปั้งคุณจะถาม แม่แคดดี้กับผู้รู้หรืออะไรก็แล้วแต่ คำถามคืออะไรส่วนใหญ่
ลายอะไร
ลายอะไร
ซ้ายหรือขวา
ไป concentrate ที่ลายซึ่งจริงๆมันผิด นะครับที่ถูกต้องนะครับการพัตต์ที่ถูกต้องต้อง ให้ความสำคัญกับน้ำหนักมากกว่าลาย
น้ำหนักมาก่อนเลย
น้ำหนักต้องมาก่อนเหตุผลง่ายๆครับคุณพัตต์เบามันก็ลายหนึ่ง คุณพัตต์แรง มันก็ลายหนึ่ง มันคนละลายกันเพราะฉะนั้นคนที่มี stroke ที่เป็นเหมือน aggressive หน่อยพัตต์ชาร์จเนี่ยการให้ลายจะต้องให้น้อยกว่าคนที่ประเภทชอบพัตต์เกาะ นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญคำถามที่หนึ่งที่คุณควรจะถามตัวเองคือ พัตต์ลูกนี้ต้องให้น้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ยิ่งไปเล่นเนี่ยแคดดี้บอกโอ้เนี่ย ขอบนอกนายรู้ได้ยังไงผมจะพัตต์น้ำหนักเท่าไหร่
ถูก
ถ้าผมเบาผมอาจจะต้องมากกว่านั้นถูกไหมถ้าผมพัตต์แรงผมอาจจะต้องขอบในด้วยซ้ำลายมาทีหลังน้ำหนักมาก่อน
ทำนองนั้น ทำนองนั้น ทำนองนั้นน้ำหนักมาก่อนลายมาทีหลังเพราะถ้าเกิดน้ำหนักคุณถูกเนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณพัตต์ไปเหมือนถ้าตีก็คือ pin high pin high ก็คือถ้าคุณตีไประยะธงจริงเนี่ยมันคือจุดที่ใกล้ธงที่สุด นึกออกไหม
ไม่ซ้ายก็ขวาแค่นั้นแหละ
แค่ไม่ซ้ายออกขวาเพราะระยะมันได้เพราะนั้นให้ความสำคัญกับน้ำหนักก่อนที่จะให้ความสำคัญกับลาย
โอเค
เมื่อคุณให้น้ำหนักคุณคงที่คงที่เดี๋ยวลายมันจะเข้าตาคุณเองว่าอ๋อประมาณนี้
โอเค
นะครับเพราะนั้น
เพราะมันจะชิน
ถูกเพราะนั้นผมอยากให้นะครับอย่างพัดเนี่ยเดี๋ยวผมพัดย้อนกลับไปแล้วกันให้เน้นความสำคัญของน้ำหนักนะครับ จินตนาการนิดนึง นะครับง่ายๆนะครับ speed ของหัวไม้นะครับก็คือ speed ที่ลูกมันสตาร์ทออกไปนะครับง่ายๆให้ความรู้สึกของการให้น้ำหนักมากกว่าลายอันนี้มีลายขวาผมจะไม่เน้นหรอกว่ามันจะล่องลายขวามากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ผมจะ make sure ว่าน้ำหนักที่ผมให้ไปเนี่ย จะเลยหลุมไปเล็กน้อย นะ
พัตต์สองง่ายมากพัตต์ให้เลย
ก็ เฮ้ย ผมโดนปรับนะ
ฮะ มันก็ก่อหลุมขนาดนี้ยังไงก็ลงพัตต์สามไม่เกิด
ของคุณอะไรนะ N over N ถ้าคุณพัดอย่างผม eat at the end
อีเด สนับสนุนในสิ่งที่ผิด
เราอยากมีมั่ง
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีเนี่ยต้องได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
คำนึงถึงน้ำหนักตามที่ Pro Wynt บอกคือให้น้ำหนักมันไปเกาะหลุม
อือฮึ
นะจะ N over N หรือไม่ก็ตามถ้าน้ำหนักเกาะหลุมได้เนี่ยนะพัตต์ต่อไปมันง่ายแน่ๆ
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่า N over N ด้วยและน้ำหนักดีด้วยเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เปอร์เซ็นต์ลงสูงและต่อให้พลาดเนี่ยเราจะรู้ว่าพลาดเพราะเราไม่เห็นอะไรบางอย่าง
ถูก
อาการเรียนรู้มันจะเกิด
อืม
เป็นสวรรค์นักกอล์ฟเลยครับแป๊บเดียวกลายเป็นนักกอล์ฟที่ดี
อือฮึนักกอล์ฟที่พัตต์ดีสกอร์ย่อมไม่เยอะ
ทำคะแนน สกอร์ว่าเราต้องต่ำ
เพราะพัตต์เนี่ยมัน 40% คุณ
โชคดีนะครับ